สวัสดีครับ วิดีโอนี้จะสอนวิธีการดาวน์โหลดปลั๊กอินจากตัวโปรแกรม QGIS นะครับ ปลั๊กอินที่ จะแนะนำให้ใช้ก็คือจะเป็นปลั๊กอินที่เกี่ยวกับการดึงภาพถ่ายจาก Google Map นะครับ เช่นตัวที่เป็น Open Layer Plugin กับตัว QuickMapServices แนะนำให้ใช้ตัวที่เป็น QuickMapServices นะครับเพราะว่าตัว QuickMapServices นะเวลาเราซูมภาพเข้าไปใกล้ๆนะ พิกัดจะไม่เลื่อนนะครับ ส่วนตัว ปลั๊กอิน Open Layer Plugin ยังมีปัญหาตัวนั้นอยู่นะครับ QGIS ที่ใช้เป็นเวอร์ชัน 2.18 นะครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ต้องเปิดโปรแกรมขึ้นมา เสร็จแล้วนะครับไปที่ด้านบน ตรงปลั๊กอินนะครับ จากนั้นเลือก Manage and Install Plugin นะครับ ตัวนี้จะต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ โอเคนะครับ เมื่อ มันโหลดเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ก็จะอยู่ในหน้าของแถบของตัว All นะครับ ให้เรา search ค้นหา นะครับปลั๊กอิน ลงไปเลย จะเห็นว่าตรงนี้ที่เป็นรูปจิ๊กซอว์สีเขียวพวกนี้จะคือ ปลั๊กอินที่ยังไม่ได้ติดตั้งนะครับ จะเห็นว่าจะมีบางอันที่มีกากบาทนำหน้านี่คือปลั๊กอินที่ติดตั้งไปแล้วนะครับ ก็ผมจะ ทดลองการ install ปลั๊กอินที่ชื่อว่า Quick Map Service นะครับ QUICK ลองพิมพ์ว่า Quick นะครับ แล้วก็ลองหาดูตรงนี้ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาคลิกที่ตัวมัน แล้วก็มากด ขวาล่างตรงนี้นะครับ install plugin นะครับ มันก็จะดาวน์โหลดข้อมูลเข้ามา โอเค เรียบร้อยแล้วก็กดโค้ดออกไปนะครับ ตัวปลั๊กอินจะอยู่ที่ไหนนะครับ ก็แต่ละปลั๊กอินจะมีที่อยู่ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วเขาจะอยู่ในตัวของ ถ้าเป็นพวกของดึงภาพ Google พวกอะไรนะครับ จะอยู่ในเว็บ นะครับ จะอยู่ในเว็บ จะมีแถบเว็บขึ้นมาใหม่เลยนะครับ ส่วนนอกนั้นก็จะฝังตัวอยู่ในตามการใช้งานเช่น Vector กับ Raster ตรงนี้นะครับ พวก Coordinate Capture ก็จะอยู่ในนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูตรง Quick Map Service ก่อนเลยนะครับ จริงๆแล้วนะครับ ถ้าเราดาวน์โหลดมาใหม่ๆนะถ้าเครื่องไหนไม่เคยดาวน์โหลดมาแล้วนะ แต่เครื่องนี้เคยดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ มันจะมีเครื่องมือให้ใช้งานนิดเดียว ก็คือไม่สามารถดึงภาพจาก Google ได้นะครับ เราต้องมากด Setting มันก่อนนะครับ ก็ให้ไปที่ตัว Quick Map Service เลย แล้วก็ไปที่ Setting นะครับด้านล่าง เสร็จแล้วก็มาที่ more service นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ปรากฏ get contribute นะครับ pack ตรงนี้ ก็คือจะกลายเป็นเวอร์ชั่นที่แนะนำเข้ามาเลยนะครับ ของผมมันลงไปแล้วเนาะนี้ถ้าใครขึ้นเครื่องหมาย error แบบนี้นะครับ ให้กดซ้ำนะครับ จนมันเป็นเครื่องหมายหรือว่าเป็นบอกว่าเป็นเวอร์ชันล่าสุดตรงนี้นะครับถึงจะออกมาเนาะเรากด save นะครับ อย่าลืมกด save ด้วยนะครับ ถ้าไม่กด save ก็คือจะเหมือนเดิม กด save แล้วลองเข้าไปที่ เว็บแล้วก็ QuickMapServices ใหม่นะครับ ก็จะมี ข้อมูลที่เราสามารถดึงจาก service เพิ่มเข้ามาเยอะเลยนะครับ อย่างเช่นตัวที่เราจะต้องใช้งานก็คือตัว Google นะครับ Google Satellite เนาะลองดึงเข้ามานะครับ โอเค การดึงภาพต้องใช้อินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ โอเค ทีนี้วิดีโอนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้นะครับ